แพรรี่ไพรวัลย์ฟอร์ดกลับมาหวานเหมือนเดิมแล้ว เรียกว่าถูกจับตามองหนักมากสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ของแพรรี่ไพรวัลย์กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องชื่อ ฟอร์ดโดยประเด็นเกิดจากที่ก่อนหน้านี้แพรรี่ได้มีการไลฟ์สดพูดตัดพ้อเรื่องของความรักชีวิตคู่ จนทำให้หลายคนเกิดความสงสัยเรื่องของความสัมพันธ์ของแพรรี่และฟอร์ด ไม่หวานเหมือนเดิมแล้วหรือเปล่า ต่อมาแพรรี่ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่แฟนหนุ่มลงเฟซบุ๊กพร้อมข้อความระบุว่า รอฟังจากปากของดิฉันก่อนนะคะ หลังวันที่ สิบหก นี้ดิฉันจะพูดด้วยตัวเองค่ะ ถ้าไม่ลำบากอาจขอให้น้องเขาเข้าไลฟ์ชี้แจงด้วย คือตอนนี้ถ้าดิฉันยังไม่ได้บอกด้วยตัวเองว่า ดิฉันเลิกกับแฟนแล้วแปลว่าที่ข่าวนำเสนอไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ ปลอขอบพระคุณทุกคนที่แสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจถึงดิฉันนะคะ ซึ่งถัดมาฟอร์ดได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า ฟอร์ดไม่เข้าใจกันนิดหน่อยครับ ฟอร์ดยังปกติครับ เหมือนเดิมขอโทษด้วยครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวุ่น ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงตัวให้ดีกว่าเดิมครับ แล้วก็ขอโทษที่แพรรี่ด้วยนะ คาดว่าทั้งคู่กำลังจะปรับความเข้าใจกัน ล่าสุดดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่น่าจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้ว เพราะแพรรี่ได้โพสต์ภาพคู่ฟอร์ด พร้อมข้อความว่าเจอละนางตัวต้นเรื่อง แฟนๆที่เข้ามาเห็นโพสต์นี้ของแพรรี่บางคนก็ยินดีที่ทั้งคู่กลับมาหวานเหมือนเดิม บางคนก็เข้ามาแซวว่าหอนพร้อมกันแต่เอาเป็นว่า ความรักของแพรรี่และฟอร์ดยังหวาน ไม่ได้เลิกกันนั่นเองจ้า